กราบสวัสดีและสวัสดีมาสู่ทุกคนเด้อวันนี้เราก็ยังอยู่สกลสิ่งเก่าสิ่งเก่านะทุกคนเรากำลังสิไปป่ายังเดือน กูต้องถามก่อนเพราะกูโมโหมันไปป่ายัง
เรียกว่า
โอ้กูบ่รู้เด้อบ้านแสงสว่างบ่ บ้านสว่างสว่างดีนะคือว่าเราว่า พ่อจือว่าแล้วสักเครื่องไผ่เอื้อแล้วอยู่สี่แยกไฟแดง
อันนี้ไม่
เออประมาณนี้ทุกคน ลงไปรถจังที่ท่าใหม่เนาะ บ่เจอ แต่นะตอนนี้ฮะก็สิไปกินปลาเนาะทุกคนเพิ่นดูอันนั้นดูน้ำบอกแต่น้องเนาะ วันที่หาก็สิกลับเขาไปกรุงเทพเออ แม่นวันที่หาก็สิกลับเขาไปสู่งานคือเก่าเนาะทุกคน นี่ บรรยากาศว่า แม่ยิ้มนอน
เออ
อีกแล้ว
เช้าต่างๆนอนเลย
เพราะเขาก็เป็น ไปเป็นบรรยากาศตอนหอยกันเลยเนาะทุกคน นั่งรับ เนาะทุกคนตอนนี้เรากำลังออกมาหอด มาเทียงนาเพิ่นเนาะ
กำลังสิหอดเที่ยงหน้า
ตามเสือเทียงนา ได้บอกลาแล้วก็มาอัดคลิปแล้วก็บอกบ่ได้ถึงแล้วบัดนี้
ดีดีหอดแล้วหอดแล้ว
หอดแล้วทุกคนบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาว้าก็ก็หน่อไม้ ก็หน่อไม้เรื่องพี่น้อง
ไม่สั่งครับ ไม่สั่งครับ
สำคัญบ่ได้
เออ ไม่ได้ทำไม
อืมเจ้าของเพิ่นทางไหน
ถึงใจนางอันคุณบอกแล้ว
เออพนังคม เซ็ตผู้สิไปขุดมันแสงคือมาแต่งตัวงามแท้เนาะ
พูดอยู่ใส่นอกมันเสะ
ว่ามันไกลๆนั่นเด้อกำน้องเพิ่นว่า
อันนี้เพิ่นตีเอาบ่นี่ ตีไว้ปลูกผัก
ป้านี่บ่น้องตัวนี้บ่สิดูดฮะ คือสิบ่ได้กินดอก
น้องก็เป็นน้องหลีที่เฮ้ย
เออ
บ่อยู่ทางใต้
โถงมา มันเป็นโขงว่าเป็นยังดอกทางมีควาย
เก็บส่งนะเซเว่นเก็บส่งนะเนี่ย นี่คนอุ้ย Daen มีบอลนางอีกในน้องนี่ อ้าวคนจอยก็ลงมาก่อนแต่ว่า
โอ้ยใส่เกลือใส่เกลือแม่
เออหมากอันนี้หากะเห็น อืมหมากผ่าของกระดกเลยหน่อย ทุกคน นี่ราชการนี่ได้หน่อย เขาบริดูดป่าสับ อ๋อหมากผ่ากระดกดก โอ้ยคันหูก็บ่มาแล้วเด้เฮาว่าวันที่สองมื้ออะ ห่วยยังสิได้ไปทางใหม่อยู่เนาะเครื่องยังบ่ทันได้ซักอยู่ห้อง ขาวทุกคน อ่า น้องเพิ่นคักคักทุกคน ตอนนี้เพิ่นกำลังสิกางหม้องเนาะ อืม ใส่แล้วนั่นนะ มันเป็นหมักยีนได้หน่อย น้องเป็น ยีนนะทุกคนทั้งหลุมน้ำได้ใส่ ในหลุมนี้เขาเจ้าแบบว่ามีผักดังคม โอ้กกล้วยก็หลายหลาย อ๋อเขาเจ้าสิปลูกผักได้ทุกคน อือสบายเลยทุกคนนี่ เพิ่นพังถอซะเลยว่าในกลางไหนเนาะ อือถ้าหลุมนี่ก็ผักขี้สมทุกคน แต่ว่ามันอยากแก่แล้วเนาะ เพิ่นได้น้ำซะเลย สงสัยสงสัยเขาเจ้ามาไว้เนาะ ผักขี้สม
นี่อยู่แถว เส้นล่าง
อยากแก่เลย แต่งตัวงามๆเพื่อสิ่งนี้เนาะ
เออ เก็บผักเด้อบัดนี้
เอาผักนี่กินเป็นบ่
ผักตีนหุงเห็นอยู่เขากิน
พุทธคุณผักขี้สมสม
ลายเลยผักคมก็มีบ่
บ่
นี่เด้นี่ครับ
บ่ค่อยอยากมีผักดังคม
ผักอีสมอันนี้
ผักดังโฮมบ่มี
มีผักขี้ส้ม
แต่ว่าอีสมละลายแห้ง ฮะ ฮะ
ยังค้างอยู่ว่ะ ยังเมาค้างอยู่
พากันเมาติ
เมาแต่เบื่อ แต่เมื่อลง
เมามาตลอดเลยบ่
อือเขาได้ป่าเนาะ
เอาเลย
เขากลางมองถึกเลยทุกคน อืม วันนี้มากินปลาอยู่บ้านคึมเนาะ
มาหาบ่ลงบ่ มาไหมล่ะ มามาจับถุงคนนะ
เกือบไปใส่
อืม นะ โอ้เกือบเอาผูกคอไว้
ปลาจักปีแหละปล่อยนี่
อ่าประมาณ มัน ประมาณสี่ห้าปี
อืม
ประมาณนี้
เขาเอิ้นปลาหยังนี่ปลา
มีปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนบ่
แม่น
อ้าพุ่นจะมาลอยน้ำไก่แท้พุ่นนะ เลิกบ่น้องนี่
ครับบน
อืม
ขั้นตอนนี้กับประมาณเพียงคอนี่แหละ
ว้า <laughs> บ่เลิก อืมขอคนดู
เอากระตุกมาไหมหำ แม่นเลยไปเอากระตุกไป
น้ำเลิกนะทุกคน
เอาคนละอันลูก
คลิปนี้ก็ตั้งแต่กลับไปสกลพุ่นเนาะทุกคนถ้าก็ตัดลงเนาะ คลิปนี้ก็สิเข้าเดือนหนึ่งแล้ว
เพิ่นสิไปเอากระตุกเนาะทุกคนเพราะว่าน้ำเลิกแห้ง
เขาจะจะหนวดพี่ต้อมมาเนี่ยมันจะลงน้องหนา
แกงใส่เขียดกระแสทุกคน
พี่น้องแต่ว่า
อ้าวก็บอกพี่น้องไล่แต่เด้
พี่น้องล่าบ่บัดหน่อยแล้ว ว่าใช่ไหม
อ้าวก็เฮาแกงใส่เขียดให้หน่อย
แฉบได้
แต่เฮาเก็บอยู่โขงป้าแต่ปลาดิน
เดี๋ยวมาถือตัวใหญ่แท้
แดดแดด แดดอย่าสุดแดด เห็นเขาเตะเห็นเขาโดนพอดีสุดได้ค่ะแดด
ไม่อยากลงในบางแดด
จะไม่บ่ได้คืน ลงไปแม่ผู้ใดบ่ได้อาบน้ำฮะ
เวลาน้ำสองคืนแล้วจะ
แดดมึงลงนี่น้ำมันจะเพิ่มขึ้นได้แดด
น้ำมันสิสะเทือนบ่
มันเพิ่มขึ้นมาบ่ได้มันก็มันขึ้นมามันก็หยอบลงมันยา
<laughs> อืม
เขามาหลักเอาเด้
อืม
อยู่บ้านข่อย
ปลานะทุกคน มีแต่ปลาตะเพียนนี่ล่ะปะจะเอิ้นปลาคือกันเบ่ปอม สีปลา
มันได้ปลาตะเพียน
อ้าวเขาท้าว่าปลาหยังนี่ว่าปลาตะเพียนแล้ว
เออบ้านเฮาเออ
ได้ฮะเออป้าป่า
เออ ฝนตกกับน้ำไหลลงมานอง
อืม
สบาย
โอ้มักอ้ายเก่งเลยว่ะไปแล้วเก่ง ห้องน้ำอยู่ไหน
ปลาทุกคนเจอปลาหยังหน่อยนี่
ปลาปลาหมา
บ้านเพิ่นเอิ้นปลาตะเพียนเนาะทุกคน
อันนี้ปลาไหนอันนี้
อืม
แกงกระแซ่บได้ละห้าวแกงปลา
พอแล้วพอแล้ว
กลับมาฮอดกรุงเทพแล้วเนาะทุกคน แต่ว่าคลิปนี้ยังบ่ทันได้ตัดลงเนาะ คลิปนี้ก็ดองเป็นเวลาหนึ่งเดือนพู้นแหละกะว่าเนาะ
แซ่บๆทุกคน
เมนูมื้อนี้ก็บ่ได้มีแต่ปลาอย่างเดียวเนาะทุกคน มีตำบักหุ่งพร้อม ตำบักหุ่งนี่เป็นของที่ขาดบ่ได้เลยเนาะ มื้อนี้ก็เราเฮ็ดมีจ้ำปลาก้อยปลาเนาะ มีสุกแล้วก็มีดิบเนาะ
ก่อยปลาก่อยปลา เนี่ยมันอยากแหน่เลย
มันผสมบ่
ถั่วแดงสามค่ะ
ถือขาวมาเองแล้วก็บ่ได้เอาบ่
มาเด้อพี่น้อง
บ่กินแต่ไปกินของเขาบ่ข้าวฮ้อน
ใส่ทานมาอยู่ดี
ปลาจ้ะ
เห็นยัง
ปลากับอา
เห็นเขางาม
บ่แม่นมาซุเพิ่นถือขาวมา
มาแม่ มาน้องอ้ำนี่
มาเด้อมาเด้อทุกคนกินข้าวเที่ยง
มานั่งเลย
ปิ้งปลาจำปลาต้มปลา ตำบักหุ่ง ขออนุญาตนะผู้บ่กินดิบเด้อ
เอาแค่ว่ามา น้ำผักกาดต้น
ผักกาดตดกินแต่ตดบ่
ไม่ดีดังแล้ว
ได้ละมากับบ้าน
มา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 ทุก
มาคอยลงมือได้นี่มามามา
คน
มามา
เดี๋ยวเอาให้ปลากินเยอะกว่านี้น้ำแข็งนี่
เอาแล้ว
เอาเลย
อะไรเนี่ยมาเพีย
กินก่อนเลยให้โอกาส เอานี่นี่ครับพุ่นนี่
บอกมาก่อนเหรอ
กินอะไรก่อน
เรื่องราวมันลายหัง
โอ้ยไปขายขึ้นให้มันก็ได้ห้าบาท น้ำแข็ง แซ่บเป็นตะนายบ่
แซ่บอีหลี
เป็นตะนายบ่
ลำกวด
บรรยากาศดีดี
ลำกวด
อืม
พูดจะว่าไปว่าอย่าง
จักแซ่บอีหลี
แซ่บหลาย
ตัวใดตำหุ่งน่ะ
ลำกวด
แซ่บเบิดทุกอย่างเลย
ภาษาเหนือเขาว่านะ
อืมคือบ่เห็นฮอดอันอันมดแดงซั่นบ่ได้ใส่มดแดงติ
นี่ทาซี่ขยะอยู่นี่
บ่
ไปเอาเรื่องหมดแดง
ว่าบ่ใส่มดแดง
เจ้าบ่ข่าวกินบ่
ใช่
พอดีเราไปบ้านเพิ่นเนาะทุกคน แล้วก็ในบ้านเพิ่นน่ะมีงานเนาะ มีงานเขาเจ้าจ้างหมอลำมาลงเนาะ พอดีมื้อที่ไปน่ะก็เป็นช่วงที่แบบว่าปีใหม่เนาะ เพิ่นก็สิเอาหมอลำมางานเต้นเนาะทุกคน
คำเรียกออกชีวะอ่อนละลายซุปหัวแม่หัวเสือเพราะว่าเงินซื้อจนว่าได้มามาเที่ยวงานไปพบมาพบเปิดใจคอยเอาล้วน
งานนี่ก็ม่วนเนาะทุกคน แสดงก็เข้าไปเต้นอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเอาเจ้าของลงเนาะ <laughs> ถ่ายแต่คนอื่นตอนเพิ่นเต้นเนาะบ่กล้าถ่ายตัวเองละอายเนาะทุกคน แต่ว่าซุเพิ่นก็มักม่วนเนาะท่าเต้นแต่ละคนก็บ่ให้เว้าบ่ซ้ำกันเลย